สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะทุกคน เมื่อวันที่ 29 30 ที่ผ่านมานะคะ ทำให้ฝนตกหนักนะ เขาบอกว่าพายุบัวลอยเนี่ยเข้ามาถล่มที่เชียงตุงนะคะ หนักอยู่พอสมควรเลยนะคะ เมื่อวันที่ 1 นะคะ ตอนประมาณดึกๆ ตอนประมาณดึกๆ ตอนก่อนจะเช้าเนาะ ฝนตกหนักมาก แรงมากด้วยนะคะ ถ้าอยู่แม่สายเนี่ย โอ้โห ตกแรงมากจริงๆ นะคะ แล้วที่เชียงตุงก็ตกหนักมาก ตกตั้งแต่วันที่ 30 มาถึงวันที่ 1 นะคะทุกคน ฝนตกแบบ 2 วันติดกันแบบนี้นะคะ แล้วทำให้ดินถล่มนะคะ โอ้โห หนักเหมือนกันนะคะ ถนนเส้นทางเชียงตุงมายังท่าขี้เหล็ก หรือว่าท่าขี้เหล็กไปเชียงตุงเนี่ย ถนนหนทางนะคะ มีดินถล่มลงมาทับเส้นทางเนาะ ไม่สามารถเดินทางได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เดือนตุลาปี 2025 ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองเนาะ เมื่อวานเนี่ยตลอดทั้งวันเลยนะคะ คือก็มีเจ้าหน้าที่เขาเนาะ ก็พยายามเอารถไถดิน เอารถตักดินเนาะ เอารถแมคโคร รถตักดินมาพยายามถุยออก แต่ว่าวันนี้หรือว่าเมื่อวานนี้ก็เดินทางมาได้แล้ว แต่ว่าลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนก็ไม่หยุดตกเนาะ แล้วก็ดินถล่มเนี่ยหลายที่หลายจุดมากๆ เลยนะคะ ถนนเส้นทางท่าขี้เหล็กเชียงตุงแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าประมาณเจ็ดที่นะคะ ที่ดินสไลด์ลงมาเนาะ ทุกคนเห็นแล้ว <laughs> มันแบบว่าน้ำตกเนี่ย ตกลงมาแบบตกลงมาภูเขาเลยเนาะ คือที่ทางเชียงตุงเนาะ ที่เชียงตุงมาทางท่าขี้เหล็กเนี่ย เขาบอกว่าตั้งแต่ระหว่าง 31 ถึง 33 ไมล์นะคะ ที่เป็นเยอะสุดเนาะ เป็นดินถล่มเยอะสุดนะคะ ตรงนั้นน่ะ เส้นทางมันจะค่อนข้างที่จะแคบเนาะ แคบมากเลยตรงจุดนั้น ตรงผาสะแกงเนาะ เขาเรียกว่าผาสะแกง ก่อนที่จะไปทางเมือง ก่อนที่จะถึงเมืองแพรกอีกนิดนึงนะคะ คือตรงนั้นน่ะถล่มเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งเส้นทางมันก็ค่อนข้างที่จะแคบนะคะ เพราะว่าภูเขามันสูง อีกอย่างภูเขามันเป็น เขาเรียกว่าเป็นหินนะเนาะ เป็นหินไม่สามารถแบบว่าขูดไปได้อีกอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยแคบเนาะ ถ้าเกิดเหตุ <laughs> คือส่วนมากเนี่ยจะเกิดเหตุตั้งแต่สมัยก่อนก็จะมีเกิดเหตุกันที่นี่บ่อยมากเลยนะคะ ผาสะแกงนี่แหละ ที่เกิดเหตุบ่อยมาก ดินถล่ม บางทีก็มีน้ำตกลงมา เพราะว่าที่นั่นน่ะเป็นน้ำ ทางน้ำไหลอยู่แล้วเนาะ เวลาดินถล่ม ดินโคลนถล่มลงมาเนี่ย มันก็จะมาทับถมถนนหนทางไปหลายที่หลายจุดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้สัญจรไปมาเนี่ยลำบากมากเลยนะคะ บ้านน้องสาวนี่ก็กับแม่เนาะจะขึ้นมาที่แม่สายนะ แต่ก็กลับมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าถนนขาดแล้วก็ต้องกลับไปที่เชียงตุงนะคะ แต่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาใช้เวลานานเท่าไหร่เนาะ ปกติเราใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าปกติก็ถนนหนทางก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนาะ เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยยิ่งไม่ดีเลยนะคะ แล้วก็ถนนหนทางก็ค่อนข้างที่จะแคบนะ พอมาเกิดเหตุดินถล่ม ฝนตกหนักดินถล่มอีกเนี่ยโหต้องใช้เวลานานมากกว่าจะมาถึงที่แม่สายบางทีทั้งวันเลย เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เห็นน้ำตกริมถนนเลย แต่มาวันนี้เราเห็นน้ำตกริมถนนนะคะ แต่ว่าถนนหนทางเนี่ยมายากลำบากมากเลยนะคะ ก็คือรถติดเป็นแถวเป็นแถวเลยนะมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังไม่มาเคลียร์พื้นที่เนาะเจ้าหน้าที่เขายังไม่มาเคลียร์พื้นที่ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขามาเคลียร์พื้นที่เนี่ยก็คือตอนเย็นๆเมื่อวานเนี่ยก็สามารถเดินทางได้แล้วนะคะ แต่วันนี้ก็มาได้ปกติแล้วนะคะ แต่เส้นทางก็เหมือนทุกคนเห็นนะคะ คืออาจจะยากลำบาก ใครจะไปจะมาท่าขี้เหล็กเชียงตุงนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่เนาะเพราะว่าฝนก็อาจจะตกอีกดินก็อาจจะถล่มอีกนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เนาะอนาคตว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ก็ให้ทุกคนนะคะเดินทางอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าการเดินทางก็คือต้องรอให้ฝั่งนี้มาก่อนแล้วค่อยฝั่งนี้ค่อยไป ต้องรอให้ฝั่งนี้ไปก่อนแล้วค่อยทางนี้ค่อยมาอะไรเนี่ยมันต้องแบ่งกันแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่แบบสวนทางกันไปมาได้ปกตินะคะ ทุกคนเพราะว่าคือเจ้าหน้าที่เขาก็กำลังเคลียร์ถนนหนทางอยู่อาจจะไม่เสร็จแบบนี้นะคะ ถ้าใครจะไปจะมาช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งมาเนาะเพราะว่ามันจะทำให้รถติดนะคะ ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องมาต้องออกเดินทางนะคะ เพราะว่าทุกคนบางทีก็จำเป็นเนาะบางทีต้องค้าขายต้องทำมาหากินอย่างนี้เนาะที่ท่าขี้เหล็กนะคะฝนตกครั้งไหนก็คือน้ำท่วมครั้งนั้นนะคะ เพราะว่ายังไม่มีการแก้ไขให้เต็มที่เลยเนาะคือเราจะเห็นทั้งสองฝั่งเลยฝั่งไทยกับฝั่งเมียนมาเนาะแต่ฝั่งไทยเนี่ยเราเห็นว่าฝั่งไทยเนี่ยเขาสามารถแก้ไขได้ดีมากเลยนะคะ คือเมื่อวันที่ 1เมื่อวานนี้เนาะก็น้ำท่วมท่าขี้เหล็กนะคะป่งถุนนะคะ ก็เข้าบ้านเหมือนเดิมประมาณท่วมประมาณเข่านะคะ แล้วก็มาประมาณช่วงประมาณ 10 โมงกว่านะคะ น้ำเข้าบ้านเรียบร้อยนะคะ แต่ก็มาแป๊บเดียวเพราะว่าน้ำมันระบายไม่ทันนะคะ พอระบายไม่ทันเสร็จก็น้ำก็ท่วมป่งถุนนะคะป่งถุนนี่ก็คือมันเป็นที่แบบว่าเขาเรียกว่าติดแม่น้ำแล้วก็มันเป็นที่ตลาดสายลมจอยนี่ก็แต่ละครั้งก็มาท่วมทุกครั้งนะ แต่ว่ามาครั้งนี้ไม่ท่วมนะคะ แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยแก้ไขได้ดีมากเลยนะคะ แต่ว่าเมียนมาท่าขี้เหล็กเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเนาะตลาดท่าล้อน้ำก็ท่วมเหมือนเดิมนะคะ คือแต่ละครั้งแต่ละครั้งถ้าฝนตกใหญ่ ๆ ถ้าฝนตกหนักๆแบบเนี้ย ท่วมเหมือนเดิมนะคะ คือถึงแม้จะกั้นเนาะถึงแม้จะทำกำแพงกั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่แก้ไขตรงจุดที่น้ำเข้ามาแบบเนี้ยมันก็ ท่วมเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าน้ำมันสามารถเข้ามาทุกที่ถ้าเราไม่อุดรอยรั่วตามที่น้ำเข้ามาเนาะมันก็ท่วมเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน คือถึงจะไม่ท่วมเหมือนปีที่แล้ว แต่ว่ามันก็หนักพอสมควรนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักๆเนี่ยแต่ละครั้งเนาะน้ำเข้าบ้านนะทุกคนก็เดือดร้อนทำมาหากินไม่ได้ แล้วก็จะไปไหนก็ไม่ได้ มันก็เดือดร้อนนะเนาะเดือดร้อนนะคะ แต่ว่าถ้าได้รับการแก้ไขเหมือนประเทศไทยตอนนี้น้ำไม่เข้าเลยนะคะ น้ำอาจจะเข้าแต่ว่ามันไม่ได้เข้าเยอะเหมือนที่ท่าล้อเนาะดูตลาดท่าล้อดิลองมาดูกันนะคะว่าตลาดท่าล้อกับตลาดสายลมจอยเนี่ยมันแตกต่างกันมากเลย ทางประเทศไทยเนี่ยตรงตลาดสายลมจอยหรือว่าอันเนี้ยน้ำไม่เข้าสักหยดเลยนะคะ ทุกคน คือมันต้องแก้ไขตรงจุดเนาะถ้าเราไม่แก้ไขตรงจุดมันก็ ท่วมเหมือนเดิม ทุกปีทุกปี ปีหนึ่งไม่รู้กี่รอบ ปีหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งนะคะ ฝนตกลงมา อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็พายุก็ มาแต่ละครั้งก็หนักมากเลยนะคะ พายุอะไรนะ พายุคาจิกิ พายุบัวลอย มาครั้งนี้เป็นพายุบัวลอยเนาะครั้งที่แล้วพายุอะไรอะคาจิกิ พายุอะไรไม่รู้ <laughs> พายุแต่ละชื่อก็ไม่ซ้ำกันด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าคือเขาตั้งจากอะไรแบบไหนเนาะถ้าพี่ๆท่านไหนดูก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ เพราะว่าใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาตั้งชื่อพายุนี้มาจากอะไรแบบนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะใหม่ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคลิปที่ใหม่นำมาลงนะคะ ใหม่ก็ขออนุญาตน้องหรือว่าพี่ๆที่เขาอยู่ในสถานการณ์อยู่ในเกิดในเหตุที่เจอมากำลังเดินทางอยู่ แล้วก็เจอเหตุสถานการณ์ที่ดินถล่ม ทับถมลงมา ตามถนนหลายที่หลายแห่งมากๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสาวใหม่เชียงตุงนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเนาะไม่ว่าจะเป็นประเทศเมียนมา ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยที่เจอสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ ใหม่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ที่เจอสถานการณ์น้ำท่วมนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย